8. คำสั่งเพิ่มหรือลบ grid line เป็นปุ่ม Toggle ที่ใช้แสดงหรือไม่แสดงเส้น grid line บนกราฟ หากเราไม่ต้องการเส้น grid line บนกราฟ เราสามารถคลิก Toggle On เพื่อให้ระบบลบเส้น grid line ด้านหลังออกไป แต่หากต้องการให้ระบบแสดงเส้น grid line ตามปกติ ให้เราคลิก Toggle Off เพื่อให้ระบบโชว์เส้น grid line ตามปกติ 9. ปุ่ม Chart Property ใช้เพื่อตั้งค่าทั่วไปของชาร์ต รวมไปถึงการตั้งค่าหรือปรับแก้ไขพารามิเตอร์ของเส้น trend line รูปแบบต่างๆ ด้วย สามารถทำได้โดยการคลิกที่ปุ่ม Pointer to เลือกเส้นที่เราจะแก้ไข จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Chart Property เช่น หากเราต้องการปรับตั้งค่าเส้น Freehand Trend Line ให้กลับเข้าไปยังโหมดของ Freehand Trend Line โดยการคลิกที่ปุ่ม Pointer to จากนั้นคลิกเลือกเส้นที่ต้องการจะปรับตั้งค่า แล้วเลือกปุ่ม Chart Property ระบบจะปรากฏหน้าต่างสำหรับการปรับตั้งค่าขึ้นมาให้ เมื่อทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดปุ่มโอเค และคลิก Pointer to อีกครั้งเพื่อออกจากโหมด Freehand Trend Line นอกจากการแสดงข้อมูลดัชนีเซ็ตในลักษณะ quote บน Windows Full Quote แล้ว บนหน้า Default นี้เรายังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของดัชนีเซ็ตได้ในรูปแบบกราฟอีกด้วย Window Quote Window Quote เป็น Window ที่แสดงข้อมูลราคาซื้อขายระหว่างวัน คล้ายคลึงกับ Windows Full Quote แต่แตกต่างกันตรงรายละเอียดของข้อมูลที่มีรายละเอียดน้อยกว่า แต่ใส่รายชื่อหุ้นที่ต้องการได้ครั้งละหลายๆหุ้น การเพิ่มรายชื่อหุ้นใน Windows Quote โดยปกติในหน้า Default จะมี list หุ้นจำนวนหนึ่งใส่มาให้ใน Windows Quote อยู่แล้ว แต่หากเราต้องการเพิ่ม list หุ้นที่เราต้องการ เราสามารถทำได้โดยการคลิกบน Windows Quote หนึ่งครั้ง เพื่อให้ปรากฏกรอบสีส้ม จากนั้นพิมพ์ symbol หุ้นที่เราต้องการลงไปได้เลย ระบบจะเพิ่มรายชื่อหุ้นดังกล่าวต่อท้าย Symbol List ที่มีให้อยู่แล้วอย่างอัตโนมัติ การลบรายชื่อหุ้นใน Windows Quote ให้เราคลิกรายชื่อหุ้นที่เราไม่ต้องการ จากนั้นจะปรากฏแถบสีเหลืองขึ้นมาบนหุ้นที่เราคลิก ให้เราเลือกคลิกเครื่องหมาย drop down สีเทาเล็กๆ บนแถบสีเหลือง จากนั้นคลิกซ้ายที่คำสั่งเคลียร์ รายชื่อหุ้นที่ไม่ต้องการจะหายไป การแก้ไขรายชื่อหุ้นใน Windows Quote ให้เราดับเบิลคลิกบนรายชื่อหุ้นที่เราไม่ต้องการ จากนั้นจะปรากฏ box ให้เราแก้ไข symbol และพิมพ์ชื่อหุ้นตัวอื่นที่เราต้องการลงไป จากนั้นกด Enter ระบบจะเปลี่ยนเป็น symbol ตัวใหม่ที่เราเพิ่งแก้ไขไป การเพิ่มหัวคอลัมน์ ทำได้โดยการคลิกที่ปุ่ม Manage Code Field ระบบจะแสดงรายชื่อ List Column ขึ้นมา เราสามารถ scroll down เพื่อค้นหา field ข้อมูลที่เราต้องการได้ เมื่อเราได้ field ข้อมูลที่เราต้องการแล้ว ให้เราคลิกซ้ายค้างบนคอลัมน์ที่เราต้องการ จากนั้นลากไปแทรกไว้ยังตำแหน่งคอลัมน์ที่เราต้องการ การลดหัวคอลัมน์ ทำได้โดยการคลิกซ้ายค้างบนคอลัมน์ที่เราไม่ต้องการ จากนั้นลากออกไปปล่อยบริเวณใดก็ได้ของ Windows Code คอลัมน์ที่เราไม่ต้องการจะหายไป Windows News Windows News เป็น Windows ที่แสดงข้อมูลในลักษณะของข่าว อยู่บริเวณด้านล่างของหน้าจอ วิธีการอ่านข่าวทำได้โดยการคลิกที่ Headline ของข่าวชิ้นที่ต้องการจะอ่าน และเมื่อต้องการกลับมายังหน้าหลัก ให้คลิกที่ Headline ข่าวอีกครั้ง เพื่อกลับมายังหน้าหลัก แต่ในกรณีที่ข่าวชิ้นนั้นๆ มีความยาวมากจน scroll เลยส่วนของ Headline มาแล้ว เราสามารถใช้ปุ่มเครื่องมือที่อยู่บริเวณขวามือด้านล่างได้ โดยปุ่มแรกสุดทางซ้ายมือ จะเป็นปุ่ม Back to Headline ใช้เพื่อกลับไปยังหน้าหลักของข่าว ปุ่มถัดมาจะเป็นปุ่ม Previous Story ใช้เพื่อย้อนกลับไปอ่านข่าวชิ้นก่อนหน้า โดยไม่ต้องกลับไปยังหน้าหลัก และปุ่มสุดท้ายปุ่ม Next Story ใช้เพื่ออ่านข่าวชิ้นถัดไปโดยไม่ต้องกลับไปยังหน้าหลัก สำหรับวิธีการสืบค้นข่าวบนบริการ Aspen for Browser สามารถทำได้ 2 วิธี คือการค้นหาจากแหล่งข่าว และการค้นหาด้วยคำค้น การค้นหาด้วยแหล่งข่าว เราสามารถเลือกดูข่าวโดยแบ่งตามแหล่งข่าวได้ ด้วยการคลิกเลือกที่ปุ่ม News Source จะมีลิสต์แหล่งข่าวปรากฏขึ้นมา จากนั้นคลิกเลือกลิสต์แหล่งข่าวที่ต้องการได้เลย การค้นหาด้วยคำค้น เราสามารถค้นข่าวด้วยการพิมพ์สิ่งที่ต้องการค้นหาลงไปได้เลย เช่น หากต้องการค้นหาข่าวที่มีคำว่าราคาทอง ให้เราพิมพ์คำว่าราคาทอง โดยไม่ต้องหา box ใดๆ เนื่องจากระบบจะรับคำสั่งในการพิมพ์ของเราอัตโนมัติ จากนั้นกด Enter ระบบจะประมวลผลและนำชิ้นข่าวที่มีคำว่าราคาทองอยู่ในชิ้นข่าวเท่านั้นมาแสดงผล และเมื่อคลิกที่ Headline เข้าไปอ่านในเนื้อข่าว จะพบว่ามีการไฮไลท์คำว่าราคาทองในเนื้อข่าวนั้นๆให้ด้วย สำหรับการค้นข่าวที่เกี่ยวกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่ง เราสามารถทำได้โดยการพิมพ์เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ จากนั้นตามด้วย symbol ของหุ้นตัวนั้นๆ เช่น %PTT ระบบจะค้นหาเฉพาะข่าวหุ้นปตท.ให้เท่านั้น ทั้งนี้ Windows News ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน คือการดาวน์โหลดไฟล์ PDF หรือ zip ไฟล์ ในกรณีที่บริษัทจดทะเบียนส่งรายงานการประชุมใด ๆ หรือมีการส่งงบการเงิน โดยเมื่อคลิกเข้าไปในชิ้นข่าวแล้ว จะสังเกตเห็นได้ว่าบรรทัดล่างสุดของข่าวจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดอยู่ ผู้ใช้งานสามารถคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลยวิธีการสร้างหน้าเพจส่วนตัว ในกรณีที่เราต้องการสร้างหน้าเพจขึ้นเอง เราสามารถเลือกใช้งานแถบเครื่องมือที่อยู่ด้านบนได้เลย เช่น ปุ่มชาร์ต ปุ่ม quote ปุ่ม Full Quote ปุ่ม 5 bid 5 Offer ปุ่ม News และปุ่ม Ticker เมื่อเราจัดเรียงแต่ละ window ให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้ว ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งาน คือปุ่ม Grouping ซึ่งจะช่วยจัดกลุ่มของ window ที่สร้างขึ้นให้ลิงก์คำสั่งกันเองภายในกลุ่ม และการจัดกลุ่มแต่ละกลุ่มจะถูกแทนสัญลักษณ์ด้วยสี จากบนหน้าจอจะเห็นได้ว่า window ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่มีอยู่ด้วยกัน 6 window ย่อยๆ การใช้งานปุ่ม Grouping สามารถทำได้โดยการคลิกที่ปุ่ม Grouping ที่อยู่เป็นปุ่มสุดท้ายของแถบเครื่องมือ จากนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่ามีแถบสีต่างๆ ปรากฏขึ้น ให้เราคลิกสีที่ต้องการ